สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่า หลังจากนี้เนี่ยจะมีโอกาสหรือไม่ที่ส่วนหนึ่งของเวก้าพังเขาหรือเธอน่าอาจจะมีโอกาสเป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟาง เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ยามาโตะตัวเต็งที่จะได้เป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางนะฮะ เธอนั้นได้ตัดสินใจอยู่ที่วาโนะต่อเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการจะอยู่ปกป้องประเทศวาโนะมันก็เลยทำให้ในตอนนี้ยามาโตะยังไม่ได้กลายเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางเพราะฉะนั้น จากคำพูดของลูฟี่ที่บอกนะว่าเขาเนี่ยอยากได้ลูกเรือสัก10คนมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่า ในตอนนี้จากคำพูดของลูฟี่สมาชิกกลุ่มหมวกฟางนะฮะมันก็จะขาดไปอีกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าที่เกาะแห่งอนาคตมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่กลุ่มหมวกฟางนี้จะได้สมาชิกใหม่ เพราะว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางก็ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์นะฮะและก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นนะว่าซีซ่าคาวเนี่ยในตอนที่เขานั้นร่วมมือกับชอปเปอร์นะครับทำให้ชอปเปอร์เนี่ยใช้ความสามารถของ Rubber Ball ได้มากขึ้น อย่างแฟรงกี้ที่เห็นแปลงของเวก้าพัง มันก็ทำให้เขานั้นสามารถดัดแปลงตัวเองแล้วก็สร้างแฟรงกี้โชกุนได้สำเร็จ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นซีซ่าคาวโดยนิสัยและก็ประวัติของเขานั้นก็จะไม่ผ่านนะฮะ ส่วนเวก้าพังนั้นก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลโลก เพราะฉะนั้นทั้งเวก้าพังและซีซ่าคาวเนี่ยก็เลยถูกตัดออกไปจากการเป็นพรรคพวกกลุ่มหมวกฟางนะฮะ แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุด เราก็จะเห็นนะว่าเด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยจู่ๆเธอนั้นก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็บอกนะว่า เธอนั้นคือดรเวก้าพัง และจากคลิปที่ผ่านๆมาเราก็จะได้คุยกันนะว่า เด็กสาวคนนั้นก็จะมีเรื่องราวหลายอย่างที่ไม่น่าจะเป็นดรเวก้าพังใช่ไหมฮะ มันก็เลยเข้าสู่เรื่องราวที่ว่าเด็กสาวคนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอนั้นไม่ใช่ดรเวก้าพัง เธอนั้นคือใครและทำไมถึงมีบทบาทในตอนล่าสุด เพราะว่ามันก็แน่นอนนะว่าในตอนที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยเข้าสู่เกาะใหม่ๆเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่มันมักจะมีตัวหลักของเกาะนั้นได้ปรากฏตัวออกมานะฮะ และการที่เด็กสาวคนนี้ได้ปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็จะน่าสนใจนะว่า การที่เธอนั้นมีโอกาสที่จะไม่ใช่ดรเวก้าพังเนี่ยบวกกับเรื่องราวที่ว่าก่อนหน้านี้มีการสร้างร่างโคลนสร้างร่างก๊อปปี้ของเหล่าเจเทพอย่างเช่นซาราฟีมนะฮะ มันก็เลยจะมีโอกาสสูงมากที่เวก้าพังอาจจะสร้างร่างโคลนหรือว่าร่างก๊อปปี้เพื่อมาใช้ในการทดลองก็เลยทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเรียกตัวเองว่าเวก้าพังก็เป็นได้ และถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะหมายความว่าที่เกาะอนาคต มันก็คงจะมีนักวิทยาศาสตร์ที่เรียกตัวเองว่าเวก้าพังอยู่หลายคนนะฮะ และการที่ในตอนล่าสุดเวก้าพังที่มีหมายเลข02นั้นปรากฏตัวออกมามันก็จะน่าคิดนะว่าเวก้าพังคนนี้น่าจะมีบทบาทเด่น ในเนื้อหาภาคเกาะแห่งอนาคต ที่พวกลูฟี่เนี่ยกำลังจะเข้าไปในตอนนี้หรือเปล่า เพราะว่าถึงแม้ว่าเธอจะบอกนะว่าเธอเนี่ยไม่ได้มาช่วยโจรสลัดก็ตามแต่ว่าเธอนะฮะก็ไม่ได้มีทีท่าที่เป็นอันตรายและก็ศัตรูอะไรขนาดนั้น และที่สำคัญที่สุดการที่เธอเนี่ยปรากฏตัวออกมาในตอนล่าสุดนั้นก็จะมีประเด็นตามมาหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวก้าพังนั้นมีกี่คน เธอนั้นเป็นใครและหลังจากนี้จะมีโอกาสหรือไม่ ที่ตัวละครของเวก้าพัง02เนี่ยจะได้ร่วมเดินทางกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้นะฮะ หรือว่าดีไม่ดีก็ไม่แน่นะว่าเวก้าพัง02เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟางด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดเวก้าพังเขานั้นสร้างเวก้าพังขึ้นมาช่วยงานหลายคนนั่นก็หมายความว่าที่เกาะก่อนนั้นก็จะมีเวก้าพังหลายคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่หรือแม้กระทั่งผู้หญิงผู้ชายนั่นก็จะเป็นเวก้าพังและการที่ให้เวก้าพัง02นั้นปรากฏตัวออกมาเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าการที่เธอนั้นเรียกตัวเองเวก้าพังมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าตั้งแต่เธอเกิดขึ้นมาเนี่ยเธอนั้นก็อาจจะถูกสั่งสอนมาตลอดนะว่าเธอคือดร.เวก้าพังที่ถูกจ้างมาโดยรัฐบาลโลกแต่ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นไม่ใช่เวก้าพังตัวจริงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เธอนะฮะหลังจากนี้อาจจะมีความรู้สึกนึกคิดที่เป็นของตัวเองหรือแม้กระทั่งมีความฝันนะฮะที่มันต่างจากดร.เวก้าพังตัวจริงเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นร่างโคลนหรือว่าร่างก๊อปปี้อะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดใช้ชีวิตต่างกันประสบการณ์ต่างกันยังไงซักหลังจากนั้นคนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนละคนกันอยู่ดีนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าเกาะแห่งอนาคตมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่หนึ่งในเวก้าพังที่ถูกเวก้าพังตัวจริงนั้นสร้างขึ้นมาจะมีโอกาสที่พวกเขานั้นจะมีความคิดเป็นของตัวเองและหนึ่งในนั้นอาจจะเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางแล้วก็ร่วมเดินทางด้วยกันก็เป็นได้นะฮะเพราะว่ามันก็จะมีโอกาสเหมือนกันที่ในตอนนี้พวกลูฟี่เนี่ยที่ได้แยกตัวออกไปแล้วก็ได้ขึ้นเกาะการเดินทางของฝั่งลูฟี่น่าอาจจะทำให้เขาได้เจอกับเวก้าพังคนอื่นที่ต่างจากนี้นะฮะและหนึ่งในพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือลูฟี่แล้วก็คอยบอกเรื่องราวต่างๆกับพวกลูฟี่ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่เกาะแห่งอนาคตเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมพูดไปนะว่าถ้าเกิดในเกาะใหม่มันคือเกาะที่มีร่างคนหรือว่าร่างก๊อปปี้ของเวก้าพังอยู่เต็มไปหมดเนี่ยผมเดาว่าต้องมีสักหนึ่งคนที่มีความคิดแตกต่างจนมันทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาแล้วก็ในที่สุดเนี่ยเวก้าพังคนนั้นก็อาจจะได้ร่วมเดินทางกับพวกลูฟี่ก็เป็นได้ โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ